สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาเจอกันใน Channel tarot ho เก้าสิบเก้า นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Pick a Deck สำหรับคนรักเก่าประจำเดือนกันยายน สองห้าหกสาม นะคะ ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะว่าการทำนายนี้เป็นการทำนายโดยทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง สถานการณ์เหตุการณ์อาจจะสลับกันเกิดขึ้นได้นะ เพราะฉะนั้นให้ดูเอาค่ะว่าชีวิตคุณตรงกับสถานการณ์ฝ่ายไหนนะคะ หรือไม่บางทีมันอาจจะไม่ตรงกับชีวิตคุณเลยก็ได้นะ เพราะฉะนั้นให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นอย่าอินจนเกินไป อ่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำนายเนี่ย การเลือกไพ่นะคะ ไพ่จะมีทั้งหมดสามสำรับ นี่คือสำรับแรก สำรับที่สอง และสำรับที่สามนะคะ ให้คุณเนี่ยนึกถึงหน้าคนคนนั้น คนที่คุณรักหรือแฟนเก่าของคุณเอง ทำใจให้นิ่งแล้วก็เลือกไพ่ที่สะดุดตาของคุณมาที่สุดหนึ่งสำรับนะคะ เราจะใช้ไพ่ขยายเป็นไพ่นางฟ้าแล้วก็ไพ่สำหรับคำแนะนำเพิ่มอีกสองกองในแต่ละสำรับ อ่ะ เราคิดว่าทุกๆคนเนี่ยคงจะเลือกไพ่กันได้แล้ว ถ้าใครที่ยังเลือกไพ่ไม่ได้ก็กด pause ไว้ก่อนแล้วค่อยกด play ต่อนะคะ อ่ะ โอเค เรามาเริ่มอ่านไพ่ให้กับสำรับแรกคือสำรับนี้นะคะ ขออนุญาตเก็บกองที่สามและกองที่สองไว้ด้านข้างก่อนนะ อ่ะ เรามาดูให้กับสำรับแรกนะคะ ไหนดูสถานการณ์ของคุณตอนนี้ก่อนดีกว่าว่า เป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่เลือกสำรับแรก สำรับแรกสถานการณ์ของคุณในตอนนี้เรามองว่าคุณก็ดูแฮปปี้ดีอ่ะ คุณก็ดูมีความสุขกับการใช้ชีวิตดี แต่ว่ามันมีความรู้สึกคิดถึง มันมีความรู้สึกโหยหาหรือว่านึกถึงเขาคนนั้นอยู่ลึกๆเหมือนกัน เพราะว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันน่าจะเป็นการเงียบเงียบกันไปแล้ว no talking คุณเองอาจจะเสียใจแต่ก็ไม่แสดงออก เพราะว่าสภาวะปัจจุบันที่คุณเจอเนี่ยมันอาจจะผ่านมานานแล้ว แต่ในใจลึกๆเนี่ยคุณอาจจะยังอยากให้โอกาสเขาอยู่ ยังอยากลองเสี่ยงดูอีกครั้งหนึ่งสำหรับความสัมพันธ์ที่ผ่านมา เพราะว่าคุณก็มองว่าจริงๆเขาก็ดีแหละ และเขาเองอาจจะยังเปลี่ยนตัวเองได้ หรือว่ายังคาดหวังว่าเขาจะสามารถเปลี่ยนตัวเองได้ คุณก็เลยยังคิดว่ายังอยากลองเสี่ยงดูอีกครั้ง ยังอยากลองที่จะให้โอกาสเขาดูอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตัวตนของเขาอะ ตัวตนของเขาเนี่ยขึ้นมาเป็น The Moon แสดงว่าความสัมพันธ์ที่มันจบลงเนี่ย มันเป็นการที่มีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง มันเป็นความรักสามเศร้านั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นตัวเขาเนี่ยจริงๆเขาก็ยังอยากกลับมานะ The Well หรือไม่เขาก็ยังมีอารมณ์ที่ว่า ส่องคุณอยู่ หรือว่าคอยจับตามองคุณอยู่เหมือนกัน เขายังไม่ได้หายแบบหายแล้วหายลับหายไปเลย เขายังส่องคุณอยู่ค่ะ Ace of Swords แล้วก็เหมือนมีบางเรื่องที่เขาอยากจะพูด หรือว่ามีบางเรื่องที่เขารู้สึกว่าเขาอยากปรับความเข้าใจกับคุณน่ะ แต่ทีนี้ไพ่ขยายอ่ะ มันดันขึ้นมาเป็น Knight of Swords เขารู้สึกว่า ทุกครั้งที่คุยกันน่ะ มันมีแต่ปัญหา มันมีแต่ความดราม่า เขาก็เลยเลือกที่จะอยู่ของเขาแบบนิ่งๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นความรู้สึกของเขานะตอนนี้เขากำลังรู้สึกผิดกับคุณ และเขาก็รู้สึกว่าไม่มั่นใจด้วยกับคนที่เขาเลือกมาใหม่ในตอนนี้ว่ามันดีจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นในอนาคตนะคะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ในอนาคตขึ้นมาเป็น The Sun คนสำหรับคนที่เลือกสำรับแรก ขึ้นมาเป็น The Sun สองดาบ สองดาบแปดถ้วย ในใจลึกๆเขายังมีความลังเลอยู่ว่าเขาควรกลับมาไหม แต่สุดท้ายแล้วมันยังมีการกลับมาง้อกลับมาเพื่อสานสัมพันธ์ กลับมาเพื่อคืนดีกันอยู่นะ แต่ว่า ไพ่บอกว่ามันก็จะมีเกณฑ์ที่ว่ากลับมาแล้วก็เลิกกันไปอีกครั้ง แล้วก็กลับมาใหม่อีกครั้งเพื่อปรับปรุงตัวเพื่อปรับความเข้าใจให้มันดี เพราะว่าในครั้งแรกที่เขากลับมาเนี่ย มันเป็นการที่เขากลับมาเพื่อหยั่งเชิงคุณดูว่าคุณยังโอเคให้กับเขาไหม ทั้งๆที่เขาก็ยังไม่ได้เลิกกับคนคนนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นการกลับมาหยอด กลับมาเตาะ กลับมาทำให้คุณรู้สึกดีในช่วงแรกๆก่อน แล้วเขาก็อาจจะหายไป แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะกลับมาใหม่ ความสัมพันธ์มันวนลูปเป็นวงกลมค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่ง และถ้าถามว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับความสัมพันธ์นี้ หรือว่าความสัมพันธ์เนี้ย ไพ่อยากจะพูดอะไร ไพ่บอกว่าที่ผ่านมาเขา เขาเหมือน เขาเหมือนกับว่าบีบบังคับให้คุณต้องยอมจบ บีบบังคับให้คุณต้องยอมเจ็บ ซึ่งคุณเองก็อาจจะเห็นเห็นด้วยอยู่แล้ว หรือว่าเห็นดีอยู่แล้วกับการที่ว่าเดินออกมาในช่วงแรกๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือว่า ถ้าหากว่าอยากจะกลับไปคบกับคนนี้วางแผนให้ดีนะ หรือว่าวางแผนการใช้ชีวิตของคุณให้ดีนะ เพราะว่ามันมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย หรือว่ามันมีเรื่องของการช่วยเหลือ ในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นเอง อ่ะ ไหนดูไพ่นางฟ้าซิว่าไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับ คนที่เลือกกองที่หนึ่งนี้นะคะ ไพ่ที่ได้คือไพ่ใบนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวขอดูไพ่ขยายนิดนึงนะคะ แล้วเราจะ แล้วเราจะมาอ่านให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น เอาละค่ะ ไพ่ที่คุณได้นะ คือไพ่ใบนี้ ไพ่ Retreat เขาบอกว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันอาจจะต้องถอยห่างหรือว่าเดินแยกออกจากกันเนี่ย มันน่าจะง่ายกว่า มันถึงเวลาแล้วที่คุณต้องตัดอะ เพราะว่าคุณอยู่กับเขาอะ หรือว่าการได้กลับมาคบกันเนี่ย มันไม่ได้ดีอย่างที่คิดอะ ขึ้นมาเป็นไพ่มีดเลย เขากำลัง คุณกำลังรู้สึกอยู่กับตัวเองในใจลึกๆว่าการกลับไปอะ มันต้องเจ็บอีกครั้งแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ย ไพ่บอกว่าถ้าคุณเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้อะ คุณก็ควรเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็กล้าที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ กล้าพอที่จะเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆ เพราะฉะนั้นคุณเลือกได้ค่ะว่าคุณจะ เอ่อ เลือกทำตาม อนาคตตัวเอง หรือว่าเลือกที่จะจมอยู่กับอดีตที่มันทำให้คุณเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์นี้มันควรเดินแยกออกจากกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูคนที่เลือกสำรับที่สองกันต่อเลยดีกว่านะคะ คนที่เลือกสำรับที่สองนะคะ ก็คือไพ่สำรับนี้นะ อ่ะ นึกถึงหน้าเขานะคะ คราวนี้เรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคนรักเก่า ไหนดูตัวตนของคุณก่อนนะตอนนี้ ณ ตอนนี้ตัวตนของคุณเนี่ยขึ้นมาเป็น The Lover เรามองว่าหลายๆคนเนี่ย ที่เลือกสำรับที่สองเนี่ย ตัวคุณเองก็มีคนที่ดิวอยู่ด้วย หรือว่าคนที่เข้ามาคุยด้วยอยู่แล้วนะคะ Ten of Swords คุณเองอาจจะไม่ได้ ไม่ได้พร้อมที่จะกลับไปหาเขาสักเท่าไหร่ หรือเขาก็ยังไม่สามารถที่จะเริ่มต้นคุยกับคุณได้ บางคู่บางกรณีอาจจะมีการบล็อกกันเกิดขึ้น หรือว่าปิดกั้นหัวใจไม่ยอมคุยกันเกิดขึ้น ก็คือไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันแล้ว อยู่กันแบบต่างคนต่างไป ต่างคนต่างจบไปแล้วนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยเลือกที่จะโยนอะไรที่มันเป็นสิ่งเก่าๆ หรือว่าโยนอะไรที่มันเคยทำให้เราช้ำใจอ่ะ โยนทิ้งมันไป ให้มันไปกับสายลม ให้มันไปกับสายน้ำไปเลย ตัวคุณเองรู้สึกว่าตัวคุณเองยังสามารถเลือกได้ และตัวคุณเองอ่ะเหมือนพยายามที่จะโปรยเสน่ห์ หรือว่าพยายามที่จะบริหารเสน่ห์ เพื่อให้มีคนเข้ามาในชีวิต เพื่อที่อยากจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ แต่ถ้าถามว่าในใจคุณพร้อมหรือเปล่า ในใจยังขึ้นเป็น The Hangman คุณยังไม่ได้พร้อมกับการเริ่มต้นใหม่หรอก แต่เพียงแค่ว่าคุณกลัว คุณกลัวความเหงา คุณกลัวการที่จะไม่มีใครอยู่เคียงข้าง เพราะฉะนั้นณตอนนี้คุณอาจจะมีคนคุยก็จริง แต่ในใจก็ยังไม่สามารถลืมคนเก่าได้ แล้วก็ยังมีการยึดติด เอ่อ ยังมีการยึดติดอยู่เล็กๆน้อยๆด้วยเช่นกัน ทีนี้นะคะ ไพ่ในความคิดของคุณเนี่ยขึ้นมาเป็น Knight of Pentacles คุณอยาก ทิ้งอดีตมันแบบรวดเร็ว มันเป็นการทิ้งอดีตที่มันแย่ๆ แล้ว ก็เรียกง่ายๆว่ามันคือการวิ่งหนีนั่นแหละค่ะ คุณพยายามวิ่งหนีความจริง พยายามวิ่งหนีสิ่งที่มันเป็นจริงว่า เขามีคนอื่นหรือเขามีเจ้าของแล้วในตอนนี้ คุณพยายามที่จะไม่รับรู้เรื่องนั้น สิ่งที่คุณคิดกับเขาเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่ว่า Nine of Pentacles คุณพยายามมองเขาในแง่ลบ แล้วก็พยายามมองว่าจริงๆแล้วการกระทำของเขาที่ผ่านมาเนี่ย มันดีแค่เปลือก เขาพยายามสร้างภาพหรือว่าแสดงสถานการณ์เนี่ย ให้คุณได้รู้ว่าจริงๆเขาเป็นคนดีนะ หรือว่าเขาเป็นคนดีในสายตาคุณนะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย Queen of Shields คือคุณกำลังมองว่าเขาก็ยังมีความเป็นเด็กอะที่อยากจะทำอะไรก็ทำตามใจตัวเอง ไม่ได้นึกถึงคุณ ไม่ได้แคร์คุณ เพราะฉะนั้นคุณกำลังเอา ความผิดของเขาอะ มาคิดมาจดมาจำเพื่อที่จะสร้างความเกลียดให้กับตัวคุณเอง เพื่อที่คุณจะสามารถเกลียดเขาแล้วก็ลืมเขาลงได้ ทีนี้ตัวเขานะคะ ตัวเขาเนี่ยขึ้นมาเป็น The Devil เขายังยึดติดกับเราแหละ เขาอาจจะยังอยากได้อะไรบางอย่างจากเรา โดยเฉพาะ โดยเฉพาะความสัมพันธ์ทางด้านร่างกาย ทีนี้ขึ้นมาไพ่คู่กับ Three of Wands นั่นหมายถึงเขายังอยากกลับมาเป็นเพื่อนนะ เขายังอยากกลับมาพูดกับเราในรูปแบบของการเป็นเพื่อนนะ แต่เป็นเพื่อนที่เป็นเพื่อนไม่จริงอ่ะ เขาแค่ตีกรอบสร้างกำแพงว่าเราไม่สามารถไปต่อกันได้ แต่เขายังอยากได้ความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งจากคุณนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สอง ในความคิดของเขาเนี่ย คือเขาไม่อยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้แล้ว แต่เขายังอยากเล่นๆกับความสัมพันธ์นี้อยู่ เพราะฉะนั้นคุณก็ลองคิดดูเอา เพราะว่า Ace of Wands คนคนนี้เนี่ย เขาได้เริ่มต้นใหม่ไปแล้วแหละ แต่เขายังหวงความสัมพันธ์ ยังทำตัวเหมือนหมาหวงก้างอยู่ ทีนี้ในอนาคตสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สอง ไพ่บอกว่า ขึ้นมาขึ้นมาเป็นไพ่ The Magician จะมีการหลอกลวง จะมีการแสดงละครอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณได้เห็นว่า อุ๊ย เขากลับมาทำดีกับเราอีกแล้ว เขากลับมาพูดดีกับเราอีกแล้ว หรือว่าเขากลับมาแสดงความห่วงใยกับเราอีกแล้ว ถึงแม้ว่ามันจะเป็นการแสดงความห่วงใยแบบคนทั่วๆไป หรือการเป็นเพื่อน การเป็นอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะมีการที่ว่าคิดเข้าข้างตัวเอง เพราะฉะนั้นให้ระวังว่ามันจะกลายเป็นเรื่องราวดราม่าที่ทำให้คุณเนี่ย ต้องวนกลับไปสู่ในความสัมพันธ์ที่เหมือนนั่งนับหนึ่งใหม่อะแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เติบโต เพราะมันขึ้นมาเป็นไพ่ใบนี้ Queen of Wands มันเป็นเพียงแค่คุณคนเดียวที่รักเขา คราวนี้เรามาดู ซิว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณอีกหรือเปล่า สำหรับคนที่เลือกกองที่สองไพ่บอก Knight of Wands คุณควรมองโลกแห่งความเป็นจริงได้แล้ว คุณควรตื่นได้แล้วค่ะ Four of Swords ความสัมพันธ์นี้มันมันไม่เคยมั่นคงตั้งแต่แรกแล้วสำหรับคุณกับคนรักเก่าเนี่ย เพราะว่า Knight of Shields เขา อยากจะคุยกับคุณเมื่อไหร่ก็ได้ อยากจะไปเมื่อไหร่ก็ได้ อยากจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นคุณก็ได้เห็นแล้วว่าความสัมพันธ์นี้ มันมีน้ำตามากกว่ารอยยิ้ม คราวนี้เรามาดูซิว่าไพ่นางฟ้าอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ไพ่ที่คุณได้คือไพ่ใบนี้นะคะ คราวนี้เรามา ดูไพ่ขยายความกันดีกว่า Rabbit อืม ไพ่นางฟ้ากำลังบอกคุณว่า เอ่อ codependency คุณ เหมือนดูแลคนอื่นมากจนเกินไปอ่ะ บางทีความสัมพันธ์นี้มันมีแต่คุณคนเดียวที่เสียสละ มีแต่คุณคนเดียวที่ทุ่มเท เพราะฉะนั้นเนี่ย เหมือนคุณกำลังเสพติดความเจ็บปวดไปทีละเล็กทีละน้อยอ่ะ มันเป็นความเคยชินที่คุณรู้สึกว่า เอ้าเขาก็ฉันเคยให้ ฉันก็ควรที่จะให้ แต่จริงๆแล้วความสัมพันธ์มันควรเท่าเทียมกันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคุณเองเนี่ย บางที คุณเป็นคนฉลาดในทุกๆเรื่อง แต่กับเรื่องความรักคุณกลับกลายเป็นคนที่เขลาขึ้นมาซะงั้น บางทีหรือเรียกง่ายๆว่าคุณอาจจะซื่อเกินไป บาง บางทีเนี่ยการที่ความซื่อของคุณเนี่ยมันก็ทำร้ายตัวคุณเอง เพราะว่าคุณเนี่ยพยายามหาข้อดีของเขามาเพื่อลบล้างข้อเสียของเขาเอง จนสุดท้ายในเมื่อความรักมันสุกงอม อะไรที่มันไม่ใช่มันก็จะเผยธาตุแท้มาเองค่ะ นี่คือ คำอธิบายขยายความแล้วก็คำแนะนำจากไพ่ค่ะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่คุณควรเจอมันควรเป็นความสัมพันธ์ที่เท่าเทียมกันนะคะ โอเค จบไปแล้วสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ เรามาดูไพ่กองสุดท้ายกองที่สามกันค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ คือไพ่สำรับนี้นะ นึกถึงหน้าเขานะคะ ทำใจให้นิ่งนะ อ่ะ เรามาเริ่มอ่านไพ่กันเลยดีกว่าว่า ไหนดูซิว่าสถานการณ์ของคุณณตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่สาม ขึ้นมาเป็น Two of Pentacles แสดงว่าชีวิตของคุณมันค่อนข้างที่จะวนลูป ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนัก หรือไม่ก็คือยังคุยกับเขาคนนั้นอยู่อะ ยังคุยกับคนเก่าๆคนนั้นอยู่ ยังคุยกับแฟนเก่าอยู่ แต่ความสัมพันธ์มันไม่คืบหน้าเลย Two of Pentacles เขาก็มีตัวเลือกของเขา แล้วเขาก็ยังให้ความหวังเราด้วยการที่ว่าคุยบ้างไม่คุยบ้าง ทำให้ตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะคิดมากเลยในความสัมพันธ์นี้ เพราะว่า Queen of Cups คุณรู้สึกว่า ความรู้สึกเขาเปลี่ยนไปแล้วอะ มันมีแค่คุณที่ยังรักเขาอยู่ มันมีแค่คุณที่ยังคาดหวังจากเขาอยู่ เพราะฉะนั้นคนที่เลือกกองที่สามเนี่ย ขึ้นมาเป็น The World การแสดงว่าเขาวนเวียนกับเราอะหลายครั้งแล้ว คุยคุยหายหายแล้วก็บอกเลิกแล้วก็กลับมา Ten of Pentacles คุณยังคาดหวังว่าเขาจะสามารถเป็นครอบครัวกับคุณได้ สิ่งที่คุณรู้สึกกับเขาเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่แบบ Two of Cups อะมันรักอะมันรักจริงๆ มันรักเขามากๆ แล้วก็คาดหวังว่า ความสัมพันธ์ที่มันจบไปเนี่ย มันจะยังสามารถกลับมาเลือกกันได้ คุณยังรู้สึกว่าคุณผิดหวังในตัวเขาก็จริง แต่คุณก็ยังแอบคาดหวังในตัวเขาเช่นกัน เพราะว่าตัวเขาเนี่ย ก็แสดงได้ให้คุณได้เห็นแล้วว่าเขาก็ยังมีเยื่อใยกับคุณอยู่ คุณยังรู้สึกได้ว่าเขายังรัก เขายังหวงคุณอยู่ แต่ว่าเขาก็มีนิสัยที่มันเข้ากับคุณไม่ได้เลยเช่นกัน มันดูเหมือนจะผิดหวังกับนิสัยของเขา ส่วนตัวของเขานั้นความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่เจ็ดถ้วย คุยในช่วงแรกๆที่รักเขาก็รู้สึกว่ารักมาก แต่พอไปไปมาๆเขาก็รู้สึกว่าคุณเอาแต่ พูดคุยถึงประเด็นเดิมๆที่เขาเคยผิดพลาด พูดคุยถึงประเด็นเดิมๆที่มันเคยผ่านไปแล้ว เขารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่วนลูปมากๆ อยู่ด้วยแล้วมันน่าเบื่อ ทีนี้ขึ้นมาเป็น Temperance เขารู้สึกว่าทุกครั้งที่เราคุยกัน มันไม่เคยเข้าใจกันเลยหรือไม่คนทั้งคู่เนี่ย บางคู่อาจจะแตกต่างกันในเรื่องของภาษาวัฒนธรรมด้วยนะคะ มันทำให้ทั้งคู่ไม่เข้าใจกัน แต่ถ้าถามว่าแต่ถ้าถามว่าเขาลืมคุณไปหรือยัง ขึ้นมาเป็นควีนเหรียญ เขาก็ยังไม่ลืมคุณนะ เขาก็ยังรักคุณอยู่ แต่เขาก็เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้แล้วอะเพราะเขารู้สึกว่า มาบางทีเราอาจจะจบกันแล้วมันอาจจะมีความสุขกันมากกว่าที่จะคุยกันไปทะเลาะกันไป เพราะเราไม่เข้าใจกัน การสื่อสารก็แปลไปในทิศทางผิดๆ คุณกับเขามีเป้าหมายเดียวกัน เพราะว่าคุณกับเขาเนี่ยมีเป้าหมายเดียวกันก็คือยังอยากเป็นครอบครัวเดียวกัน ยังอยากที่จะคบกันไปในระยะยาว แต่นิสัยอาจจะด้วยพื้นเพพื้นฐานการเติบโต มันทำให้ทั้งคู่ไม่ค่อยเข้าใจกัน ทีนี้ในอนาคตนะคะ ในช่วงเดือนนี้สำหรับคนที่เลือกกองที่สามไพ่บอก The Empress ถ้าใครที่อยู่ด้วยกันแล้วมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งหรืออยู่ด้วยกันมานานน่ะ ก็มีเกณฑ์ที่จะมีบุตรท้อง แบบกระทันหันทำให้ความสัมพันธ์กลับมาเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครที่อยู่ไกลกัน ความสัมพันธ์นี้ก็ยังกลับมาต่อกันติด กลับมาจูนกันใหม่ กลับมาเคลียร์กันใหม่ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ กลับมาแก้ไขสิ่งเดิมๆค่ะ The Hierophant แต่ว่าการแก้ไขเนี่ยมันอาจจะมีคนกลาง อย่างเช่นเพื่อนฝูงหรือว่าคนที่รู้จักทั้งคู่อะค่ะ เข้ามาช่วยพูดช่วยคุยมันถึงจะ มันถึงจะยอมสยบให้แก่กันอะเพราะดูเหมือนคนทั้งคู่เนี่ย เหมือนมีอะไรก็เลือกที่จะเงียบ ใช้สงครามประสาท ใช้สงครามเย็นในการต่อสู้กัน มันก็เลยคุยกันไม่เคยได้ เพราะฉะนั้นสรุปว่าในอนาคตเนี่ยทั้งคู่ยังกลับมาคืนดีกันแหละ เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ของเรื่องของความเข้า ของความเข้าใจผิดของการไม่เข้าใจกัน เรื่องของภาษาวัฒนธรรม เพราะฉะนั้นยังกลับมาจูนกันติดค่ะ และสิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนกับความสัมพันธ์นี้นะ ไพ่บอกว่าความสัมพันธ์นี้มันยังไปได้แหละ แต่ด้วยความใจร้อนของทั้งคู่ นิสัยของทั้งคู่เอง ไอ้สิ่งที่มันควรจะเอื้อมถึง ก็คือสิ่งที่มันควรจะง่าย อย่างเช่นความสัมพันธ์นี้มันมันดูเหมือนไปด้วยกันได้ง่ายอะ แต่ด้วยอารมณ์ของทั้งคู่เอง อะไรที่มันดูจะง่าย มันก็กลายเป็นเรื่องที่ยาก เพราะด้วยทั้งคู่ไม่มีใครยอมใคร แล้วก็ไม่มีใครยอมที่จะสยบให้แก่กันเลย ต้องการที่จะเอาชนะกันอยู่ตลอดเวลา อ่ะ คราวนี้เรามาดูซิ ว่าไพ่นางฟ้าอยากจะบอกอะไรกับคนที่เลือกกองที่สามนี้นะคะ ไพ่ที่ได้นะคะ เป็นไพ่ใบนี้ Keep an Open Mind เขาบอกว่าให้คุณลองเปิดใจดูนะ อ่ะ ไหนดูไพ่ขยายก่อนนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ จริงๆแล้วความรักมันสวยงาม เสมอนะคะ อ่ะ ไพ่ที่ได้เนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ Keep an Open Mind เขาบอกว่าให้คุณเนี่ยลองเปิดใจดูค่ะ บางทีคู่ชีวิตของคุณเนี่ยมันอาจจะแตกต่างจากจากสิ่งที่คุณคาดหวัง มันอาจจะแตกต่างจากสเปคของคุณ แต่นั่นคือคนที่คุณเลือกเข้ามาในชีวิตเอง เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าให้ลองปรับเปลี่ยนปรับจูนกันค่ะ แล้วก็ให้ยอมรับตัวตนของเขาให้ได้ ก็คือคนทั้งคู่เนี่ยต้องยอมรับความเป็นตัวตนของแต่ละฝ่ายให้ได้นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันถึงจะไปกันได้ เรามองว่าทั้งคู่รักกันแหละ แต่เพียงแค่ว่าต่างฝ่ายก็ต่างอยากเปลี่ยนให้อีกฝ่ายหนึ่งอะเป็นดั่งใจ ซึ่งตัวตนของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ เราไม่สามารถเปลี่ยนใครได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้าใจกันมากพอ ความสัมพันธ์นี้มันสวยงามอยู่นะคะ อ่ะ จบไปแล้วสำหรับ Pick a Deck สำหรับหัวข้อคนรักเก่าประจำเดือนนี้นะคะ สำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัว เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ ด้านบนคลิปแล้วก็ ใต้คลิปนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมทักทายกันเข้ามาสอบถามค่าครูหรือว่ารายละเอียดในการดูดวงได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ